ครับวันนี้ อี พี สองครับมาเก็บงานกันครับ ยอดทรง
เรามาหากูก่อน เอากูไปทำงาน ไปนอน แล้วก็มาหากูไม่อยากกินข้าวเช้า เอากูอยากกินข้าวเช้าแล้วนะ
กระดาษทรายขัดขัดลดลดความคมนะครับ
ขนาดว่าไม่อยากกินข้าวเช้าข้าวเช้า ข้าวเช้ากิน ข้าวต้ม กับเขา เขา ชั่งน้ำหนักชั่งน้ำหนักแล้วหกหกสิบสี่บ่ ต่อมาก็เจออีกมันเป็นหกสิบห้าเลย
เออเข้าอยากลดแม่มันเอา
เราจะพอแต่ว่ากินข้าวตรงนี้ หกกิโล
เขาต้องตั้งเป้าหมายใหม่บอกเขาต้องยางมาก
โอ้ ยางมาแต่ข้าว ยางมาข้าวมา
เออยางลงเขา
เดี๋ยวแม่เป็น เขาว่ายางหอดไป ยางหอดเซเว่นบ่ ยางหอดเซเว่นบ่บ่ได้ยางกับเจ้า
ว่ารถแมว แมวที่บ้านแม่งมาต่อรถ
เขาพามาหาที่ก่อน เจ๊เขามาหาที่ก่อน
พี่ผมขอน้ำนิดนึงเนี่ย
น้องอะไรครับ
ไอ้ดำมันไปเยี่ยวใส่รถผมอ่ะ
ถามแล้วไม่ว่า
ไอ้พวก
เอากลับไปถามแล้วตัวนอนนะ
ดำมันมาเยี่ยวเหรอ
ครับ
นี่แหละถึงไม่ให้มันกินไงมันกินมาเยี่ยวเนี่ย ป้าเขาบอกไม่ให้เลี้ยงมันเพราะว่าเลี้ยงแล้วมันจะมาเยี่ยว ป้าเขาบอกไม่ให้เลี้ยงเพราะมันเข้าไปเยี่ยวข้างในเหม็นหึงเลย เออ
เราเราย้ายมันเข้าบ้านหรือให้มันอยู่ในประตูอยู่
มันไม่ไม่เราเปิดประตูบางทีเราเอาใบลูกค้าเราต้องเปิดให้มันอากาศมันเข้าไง
เหรอเรียบร้อย
แล้วมันก็เข้าไปตอนไหนก็ไม่รู้ มันเข้าไปเยี่ยวเหม็นหึงเลยข้างในเนี่ย แล้วป้าเขาก็เลยไม่ให้เลี้ยง ป้าบอกไม่ให้เอาอะไร
เรียบร้อยครับ หลุดเลย ผมถึงว่าผมขับผ่านไปไอ้พวกแมวที่บ้านมันตอมรถ
ไม่ได้จอดเรื่อยๆ
มันดึงออกมาจากรถอ่ะขี่ออกมา
อืม
แล้วแล้วพอเครื่องมันร้อนมันร้องแล้ว
เนี่ยมันเยี่ยวมันฉีดเห็นเห็นเลยเนี่ยข้างในเนี่ยข้างในเนี่ย
ครับ
บอกแค่หาน้องใหม่ไปหลายๆต้องไปหาน้องใหม่มาแล้วค่อยมา
พี่เร็วๆรีบไปเอาไอ้นั่นเดี๋ยว เขาจะปิดร้านก่อน
หาน้องใหม่แล้วค่อยลงมา ถามว่าเกมเนี่ยเร็วๆหนีกลับบ้านเหรอว่าได้หา เอ๊ะมันจะขี่มอเตอร์ไซค์กลับกลับสุรินทร์
ก็มีนางขี่มอเตอร์ไซค์กลับเหรอ
มันขี่กลับตลอดตอนแรกมันมีเวฟสองคันมันก็ขี่กลับกับไอ้อันคนละคันนะ
เหรอ
ขี่กลับคนละคันนะ
คนละคันเลยเหรอ
ใช่ ไม่มันขี่กลับคนละคัน
เหรอ
เสร็จแล้วครับ
คนละคันที่ไหนแล้วมัน
ไม่อันนี้จะขี่มอเตอร์ไซค์กลับแล้วมันจะเอารถกระบะกระบะลงสองคันนี้จะเอากระบะลงมาคันนึง
นี่เลย ยอดธง
ขี่กลับคนละคันนะเกมไอ้ไปทำไมมันกล้าขี่กลับ
ครับ ครับยอดธงครับ งานเลี่ยมมือครับ
เป็นเด็กแว่นไหมไอ้ไป
หายไปไหนมาเลยอยู่
ไปนี้ยังไม่กล้าไปเลย
หายไปไหนมา
ไอ้ไปมันกล้า
ใจกล้ามาก
เรียบร้อยครับส่งงานได้